สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะก็เริ่มต้นคลิปตอนเย็นเลยนะเอ่อตอนเช้าไม่ได้ถ่ายเนาะเอาล่ะเมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูที่
วันนี้นะคะ
request by พ่อละมุดนะคะ
ใช่
KhunTao ก็จะทำส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งKhunTaoไม่ได้ทำอ่ะโอเคพ่อละมุดเพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน
ไอ้ อ่ะ look look what I got.
เอ้ยพ่อละมุดน่ารักซื้อลำไยมาให้เราด้วย how much เนี่ย six dirham ไหม
Ah yes.
six dirham นี่ช่วงนี้ลำไยถูกมากนะเอ่อจำได้ว่าตอนที่มาที่นี่ใหม่ๆเนี่ยโหถ้าขนาดนี้คือประมาณ สามสิบเดอร์ฮัมหรือว่า สามร้อย บาทนะคะ KhunTaoไม่เคยคิดซื้อเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นผลไม้ที่คุณคุณเต่าโปรดปรานมากๆ
It's for five baht in Thailand. Okay.
ไม่ใช่ five บาท แต่ปัจจุบันเนี้ยมันราคาถูกลงหกเดอร์ฮัมเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ก็เลยแบบถ้าเห็นก็คือให้พ่อละมุดซื้อมาให้นะชอบมาก เนี่ยขนาดว่ามันเป็นผลไม้โปรดแต่ถ้ามันแพงเราก็ไม่กินเนาะความงกนำหน้าไง เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำซุปเนื้อกันนะคะวันนี้ก็ใช้เยอะเลย อันนี้ที่เห็นก็คือเป็นกระดูก อันนี้ก็เป็นเนื้อ เป็นเนื้อแพ็คหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะมีประมาณ
Yeah.
ห้า ชิ้นเท่านั้น เพราะเรามุดก็เลยซื้อเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ Baby why don't you help me wash เดินหนีเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก KhunTaoมีโอกาสได้นอนกลางวันไง เขาออกไปทำงาน ทั้งวันก็เหนื่อยนะ เดี๋ยวKhunTaoทำให้ค่ะทำหน้าที่เนาะ อันนี้น้ำก็เดือดแล้ว เราก็จะใส่หอมแขกลงไป โอ้โห หอมใหญ่เลยเนาะ เอาล่ะวันนี้KhunTaoไม่ได้จะทำซุปเนื้ออย่างเดียวนะ เอ่อ ที่ทำซุปเนื้อเพราะว่ามันจะกินคู่กับอาหารอียิปต์ที่พ่อละมุดโปรดปราน นั่นก็คือมุมบาร์กแล้วก็คาบาบ เอ่อ บ้านพ่อละมุดเรียกคาบาบ แต่จริงๆเขาเรียกว่าคุปตะข้าวเนาะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่ที่แม่ย่าทำนะคะ อันนี้สั่งเขามา ที่นี่ก็จะมีแบบบริการโฮมเมดเหมือนกัน เราก็สั่งได้ แต่KhunTaoได้ชิมไปเมื่อวานแล้วรสชาติก็คือสำหรับKhunTaoนะก็คืออ่าถ้าเทียบกับของแม่ย่าของแม่ย่าก็คืออร่อยกว่านะคะ แต่ว่าของเขาก็อร่อยเหมือนกัน ใดๆเนี่ยเนาะความอร่อยมันก็ขึ้นอยู่กับปากคนน่ะ ความถูกปากของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เอาล่ะตอนนี้ก็จะใส่เนื้อลงไปเลย ก็เริ่มต้นคลิปด้วยความวุ่นวายนะคะ ไม่คิดว่าพ่อละมุดเขาจะเข้ามาร่วมด้วยนะคะ เอาล่ะ อันนี้เราก็จะใส่ส่วนที่เราทำความสะอาดแล้วลงก่อน ส่วนที่พ่อละมุดเพิ่งซื้อมาเดี๋ยวจะไปล้าง เราก็ใส่ลงไป อันนี้ก็จะทำแบบซุปเนื้อแบบรสชาติแบบเข้มข้นไปเลย แต่KhunTaoจะไม่กินคาบาบกับมุมบักกับพ่อละมุดหรอก เอ่อ รู้สึกไม่อยากกินอะไรมันๆ ก็จะกินอาหารเหลือของเมื่อวาน น้ำพริก แล้วก็ปลา อ่ะส่วนนี้เป็นเครื่องเทศนะคะ ใบกวานลูกกวานกานพลู แล้วก็มีอบเชย ใส่ลงไปนะคะ ปล่อยต้มเลย ตอนนี้ขอย้ายเตาก่อนนะคะ เพราะว่ามีหลายสิ่งที่จะต้องทำมากเลย เวลาทำเมนูนี้มันก็จะเยอะอ่ะ อ้ายร้อน คือนอกเหนือจากน้ำน้ำซุปคาบาบมุมบาร์ซึ่งมันน่าจะเพียงพอแล้ว แต่พอละมุดไม่พอค่ะ ดิฉันจะต้องทำเอ่อมักกะโรนีคั่วซอสอีก จริงๆไม่อยากทำเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่หมดอ่ะเนาะ เอาล่ะ อันนี้เราก็จะใส่เนื้อเพิ่มลงไปนะคะ น้ำก็หยุดเดือดแล้วอะ ชิ้นใหญ่มาก เท่านี้ก็พอไหมอะ เราว่าเท่านี้ก็พอแล้วเนาะ อีกอันนึงเก็บไว้ดีกว่า จริงๆคุณเต่าอ่าใช้แค่สอง สอง สองชิ้นนะคะ ตะกี้พอเรามาซื้อมาคือสามชิ้นเนาะ คุณเต่าก็เอ่อใช้สองชิ้นแล้วก็มาหั่น แต่นี่ก็เยอะแล้วอะ น่าจะเท่านี้ก็พอ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำมักกะโรนีคั่ว น้ำล้นเกิน เอาละ เอาละ เอาละค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ จริงๆอ่ะพ่อเรามดเขาอยากให้เราทำกูแลช แต่ดูแล้วแบบเวลาไม่น่าจะทันนะคะ และอีกอย่างพ่อเรามดก็ลืมซื้อเนื้อบดมาด้วย เราก็เลยโอเคทำเป็นมักกะโรนีเนาะ เอาละและขณะที่เรารอน้ำต้มเพื่อลวกมักกะโรนีนะ คุณเต่าก็จะมาเตรียมในส่วนของการทอดเอ่อคุฟตะข้าวนะคะ ซึ่งคุณเต่าก็มองว่าจริงๆคุฟตะข้าวแล้วก็มุมบาร์นี่นะ มันก็เยอะแล้ว ไม่รู้จะทำมักกะโรนีอีกทำไม แต่ว่าพ่อละมุดเขาก็อยากจะได้แบบจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราว่ามันเยอะไปเนี่ย กลัวเหมือนกันว่ากลัวฮีจะอาเจียน เพราะว่าพักหลังมานี้ถ้าฮีกินอะไรที่มันมันเกินไปฮีจะแบบอาเจียน เพราะว่ามีฮีก็มีปัญหาแบบเรื่องกรดไหลย้อนนะคะ เอาล่ะในการที่จะทอดไอตัวคุฟตะข้าวเนี่ยจะต้องเอ่อตีไข่กับแป้งนะคะ ผสมกัน ซึ่งคุณเต่าก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าต้องแบบใส่สัดส่วนเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมั่วไปนะคะ ก็ไม่ได้ทำนานแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ย่าเห็นถ้าผิดเดี๋ยวเอ่อชีก็จะคอมเมนต์ผ่านพ่อละมุดมานะคะ ว่าคราวหน้าต้องทำแบบนี้ เอาล่ะ ก็คุณเต่าก็จะตีไข่กับเอ่อแป้งก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นแป้งสาลีนะคะ แป้งอเนกประสงค์ แป้งอเนกประสงค์ ใช้กระทะในการทำเลยจ้ะ เพราะว่ามันกว้างดี เราไม่มีชามกว้างๆแล้วไง ต้องต้องไปถอยบ้างแล้วล่ะ ตอนนี้เหลือแต่แบบไอ้ถ้วยชามขนาดแบบ กลางๆนะคะ ฉันว่าฉันใส่แป้งเยอะเกินไปนะ เอาล่ะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยพริกไทยดำนะคะ กับเกลือ แล้วก็ใส่ไป ประมาณหนึ่ง เราก็ตีต่อ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำทีหลัง ที่ตีกับไข่ก่อน เพราะว่าแป้งมันจะได้เข้ากับตัวไข่อะ เวลาแม่ย่าทำแม่ย่าก็จะใส่น้ำไปเลยนะ แต่ว่าคุณเต่ารู้สึกว่ามันตียากอะ เอาละ วันนี้การทำอาหารของคุณเต่าก็จะวุ่นวายกว่าปกติ เพราะว่าต้องรีบแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะสายแล้ว ใส่น้ำไปประมาณนึง เอาฉันว่าฉันทำถูกแล้วล่ะ น่าจะถูกแล้ว คือต้องใส่ไข่อีกฟอง อาจจะต้องใส่ไข่อีกฟองนะคะ คือถ้าถ้าไอไอส่วนผสมเนี้ยเหลือเราก็เก็บใส่ตู้เย็นได้ เผื่อว่าจะกินอีกในวันพรุ่งนี้ เอาล่ะเดี๋ยวคุณต่อจะใส่ไข่อีกฟองดีกว่า นี่แบบเกรงนะเนี่ย กลัวแม่ย่าทัก ถึงแบบนางจะฟังเราไม่ออกนะ แต่นางก็เออดู ดูคลิปของเรานะคะ แฟนพันธุ์แท้ เอาล่ะประมาณนี้แหละ น่าจะได้แหละ เอาล่ะเดี๋ยวตีให้เข้ากันนะคะ น้ำลวกมักกะโรนีของเราก็เดือดแล้วนะ ไปต่อเลย สวุ่นวายมาก โอ้ยใส่น้ำเยอะเกินอะ เสียดายน้ำอะ นี่เป็นน้ำดื่มด้วยนะคะในการลวก โอ้เสียดาย จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปด้วย เอาล่ะ อันนี้แป้งที่สำหรับทอดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหากระทะเพื่อที่จะมาทอด คุฟตะข้าวค่ะ อ่ะได้ละ เอาเราจะไปต่อกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะทอดทำการทอดนะคะ เป็นเมนูอาหารที่แบบ เพิ่มน้ำหนักมาก คือไม่รู้คนอียิปต์เขากินกันไปได้ยังไงนะ แล้วพอเราหมดก็แบบเอาจริงๆ คือถ้าแบบเต็มรูปแบบก็คือจะต้องมีกูแลช มีมักกะโรนี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ บัชชามิลอะค่ะ ที่ เอ่อทำกับชีส แล้วก็เอาไปอบ แล้วก็มีเนื้อบดเนาะ เดี๋ยวสักครู่ ดูทรงมันจะ คือถ้าถ้าทำแบบ full option แบบนั้นนะ ก็คือแบบแน่นมาก เลี่ยนมาก ดีแหละที่พ่อละมุดลืมซื้อเนื้อบดมานะคะ คุณเต่าก็เลยไม่ต้องทำกูแลช อ่ะเดี๋ยวเมาส์สามีไปทำไปนะคะ คือเอาจริงๆนะ ปัจจุบันนี้นะ พ่อละมุดอะความสามารถในการกินอาหารแบบอียิปต์แบบเดิมๆอะค่ะ คือเอ่อลดลงมากแล้ว เพราะว่าคือคุณพอคุณต่อเป็นคนทำอาหารเนาะ คุณต่อก็จะลดการใช้น้ำมัน แล้วก็ลดการใช้กีนะคะ ซึ่งเพื่อนๆมองดูก็อาจจะยังมองว่ามันเยอะอยู่ แต่จริงๆเราก็ถือว่าทำน้อยมากแล้ว เทียบกับที่แม่ย่าทำอะไรเงี้ย คือเอ่อพ่อละมุดก็คือร่างกายก็เลยปรับตามได้ ดังนั้นเวลาที่พ่อละมุดไปกินอาหารที่แบบมันเยอะๆอ่ะ เขาก็จะมีอาการแบบสักพักก็อาเจียนออกหมดเลยอ่ะ เพราะว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน อย่างบางครั้งเวลาแม่ย่ามาอย่างเงี้ย บางเมนูแม่ย่าก็อาจจะจัดหนักไปหน่อย สักพักพ่อละมุดก็จะมีอาการเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะชอบแบบหลบซ่อนเอาไว้ เขาไม่อยากให้แม่เสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนน่ารักน่ารัก แต่ใดๆก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบอาหารแม่นะ ชอบอร่อยกินแบบอัดไปเต็มที่เลยค่ะ จนกระทั่งแบบมันร่างกายมันรับไม่ไหวอะไรแบบเนี้ยนะคะ เอาละเอาละ ตอนนี้เราก็จะเอาไอ้ตัวคุฟตะข้าวนะคะ ชุบลงไปก่อน เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนดีเราก็จะเอาลงไปทอด เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆทำหลายอย่างนี่ต้องแบบมีสติเหมือนกันนะ เดี๋ยวลวกไอ้เส้นมักกะโรนีนานเกินไปก็เส้นเละอีกอะไรเงี้ยเอาละค่ะอ่ะแล้วก็นี่คือหน้าตาคุฟตะข้าวที่ชุบไข่นะคะอ่ะน้ำมันยังไม่ร้อนดีอ่ะอ่ะร้อนบ้างแล้วร้อนบ้างแล้ว เดี๋ยวใส่ลงไปเลย จริงๆควรจะร้อนกว่านี้อะเนาะเราไปต่อเลยแล้วกัน ร้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งคุฟตะข้าวที่พ่อละมุดสั่งมาเนี่ย คือก็อร่อยเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าเขาจะใส่ไอตัวผักชีลาวค่อนข้างเยอะหน่อย กลิ่นมันก็เลยค่อนข้างจะชัดอะค่ะ คือไม่ใช่ว่าแบบเออไม่อร่อย แต่เราคุ้นชินกับรสชาติที่แม่ย่าทำแล้วไง คือบางทีแกก็จะแบบฝากเพื่อนพ่อละมุดส่งมาให้อะไรเงี้ยค่ะ เวลาเพื่อนพ่อละมุดไปอียิปต์อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะฝากหอบมาหิ้วมา บางทีเราก็จะมีติดบ้านไว้กิน แต่พักหลังนี่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ่อแม่ไม่ได้ฝากมาเท่าไหร่ เพราะพ่อเราบอกว่าไม่ต้องฝากไม่ต้องฝาก คือเราอยากจะพยายามลดลดด้วยแหละ ลดลดน้ำมัน ถึงแม้ว่าจะเห็นเราอ้วนขึ้น แต่ว่าเราก็แบบ เออลดส่วนเนี้ยเราไปอ้วนแป้งกัน <laughs> ขำขำเออเพื่อนผู้รักสุขภาพนี่อาจจะเออแอบแบบอะไรนะ มองมองบน เอาละค่ะ ไอ้มักกะโรนีนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวคุณเต่าจะเอาออกไปกรองน้ำล้างน้ำนะคะ นี่เราก็จะปล่อยทอดไป ฉันจะต้องหาที่จับเพราะว่ามันมีหูเดียว เอากลับมาใหม่ ตั้งไฟอีกรอบ เราจะทำหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กัน วันนี้ก็จะได้ใช้ทักษะแอดมินนะคะ จริง ๆ ไม่ใช่แค่วันนี้หรอก ที่ผ่านมาเราก็ทำได้หลายอย่าง คนเป็นแอดมินอาจจะต้องทำแบบหลายอย่างพร้อม ๆ กันใช่ไหมคะ คุณเต่าก็ประมาณนั้นแหละ พอมาเป็นแม่บ้านก็ใช้ทักษะนั้นนะคะ แต่ก่อนเราก็ทำงานแบบเป็นเอ่อเลขาเนาะ แล้วก็ดูแลเรื่องวีซ่าของพนักงานต่างชาติในบริษัท ก็มีไม่เยอะหรอกค่ะ ประมาณจำไม่ได้กี่คนอะไม่ถึงสิบคนอะแล้วก็พอเปลี่ยนเปลี่ยนที่ทำงานเป็นองค์กร เราก็ทำหน้าที่เป็นธุรการและเลขาของเจ้านายนะคะ ก็หัวหมุนเลยทีเดียว ระหว่างนี้เราก็จะมาทำมักกะโรนีคั่วซอสนะคะ ใส่น้ำมันลงไป นี่ทำไปรู้สึกแบบไม่อยากทำจริงๆนะ คือแบบรู้สึกมันเยอะเกินอะแต่เพื่อคุณสามีเนาะเราก็จัดให้ คือเพื่อนๆบางท่านก็เอ่อเคยบอกว่าแบบคุณเต่าอ่ะไม่เตือนสามีเลยในเรื่องการกินนู่นนี่นั่นเนาะ เพื่อนๆเคยมีคนในครอบครัวที่แบบไม่ฟังไหมคะ หัวแข็งหัวดื้อหัวรั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเตือนหรือบอกอะไรก็มันไม่สามารถทำอะไรเขาได้ก็ได้แต่เตือนได้แต่พูดไป สุดท้ายเขาจะทำให้ทำก็อยู่ที่ตัวเขา พ่อละมุดก็เป็นแบบนั้น แล้วมันก็ไม่ใช่แค่พ่อละมุดนะ หลายๆคนก็เป็น คือคนเราอ่ะถ้าถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงอ่ะมันอยู่ที่ตัวเขาเองเลยค่ะ เราก็ได้แต่ทำหน้าที่เตือน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ ไม่ใช่แค่เรื่องกินหรอก ทุกเรื่องเลย เรื่องกิน เรื่องอะไรออกกำลังกาย เรื่องการดูแลสุขภาพ เรื่องการทำศาสนกิจ เรื่องการใช้ชีวิตต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ ทุกอย่างอ่ะ คือบางอย่างถ้าเราเห็นว่ามันไม่เหมาะสมเราก็ได้แต่เตือน เอ่อแต่สุดท้ายอ่ะเขาจะทำหรือเปล่า หรือเราจะทำหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเราอยู่กับเขาเลยค่ะ อยู่ที่ใจเขานะคะ คือ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่แบบคนเราอ่ะคนในครอบครัวอยู่ด้วยกันเราจะไม่เตือนกันเลยเหรอถ้าเราเห็นว่าอะไรไม่ดีเราเตือนกันค่ะ นะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจเราเตือนกันอยู่แล้ว แต่ก็อย่างที่บอก up to you มันก็เคยถึงแบบจุดจุดหนึ่งที่เหนื่อยหน่ายกับการเตือนเหมือนกัน สุดท้ายก็ได้แต่เตือน เราก็กลับมาดูที่คาบับของเรานะคะ กลับด้าน รู้สึกว่าเราจะทำแป้งแบบกรอบเกินไหมเนี่ย หนาเกินหนาเกิน เวลาแม่ย่าทำมันจะแบบบางๆหน่อย ต่อจะต้องใส่น้ำในแป้งมากกว่านี้ เอาละค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่มักกะโรนีลงไป แบบนี้เลย ใช้ไอ้ตะหลิวอันเดียวกันเลยนะ ไม่ว่าจะคั่วไอ้มักกะโรนีหรือว่าทอดคุฟตะข้าวนะคะ เอาละค่ะ พลิกไปสองรอบแล้วนะ ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะตักใส่จานนะคะ ไม่มีทิชชู่รองเลยอะ ลืมบอกให้พ่อละมดซื้อมานะคะ จริงๆรองก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่หรอก มันก็มันอยู่อย่างเงี้ยแหละ <laughs> เวลาทำทำเมนูแบบอียิปต์นี่จะรู้สึกแบบหงุดหงิดทุกทีไป เพราะว่าเราไม่ชอบความแบบมันในทุกสิ่งอะ เอ่อ ไอเมนูคุฟตะข้าว อ่า อะไรนะ แล้วก็มุมบาไส้กรอกข้าวเนี่ย เป็นเมนูแรกเลยที่คุณเต่าได้กินตอนที่ไปอียิปต์ อ่า ครั้งแรก คือไปอียิปต์ครั้งแรก คือไปช่วงรอมฎอนนะคะ แล้ว ตอนนั้นเขาก็แบบเลี้ยงต้อนต้อนรับเราไง ภรรยาลูกชายอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จัดเต็มมากให้กินอาหารอย่างเงี้ย แล้วร่างกายคนไทยมันไม่คุ้นชินกับของทอดที่มันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มีทั้งไอ้ตัวนี้เนาะ แล้วก็มีไส้กรอกข้าวที่ทอด แล้วก็มีมักกะโรนี มีกูลาช ซึ่งเต็มไปด้วยของมันนะคะ แล้วก็มีเนื้อทอดอีกอะไรเงี้ย เราก็กินจนแบบหงุดหงิดอะโมโหอะ บอกให้ฉันกินอยู่ได้อะไรเงี้ย เราก็อิ่มแล้ว กินได้ไม่กี่อันแบบสองอันก็อิ่มแล้วอะ ตอนนั้นร่างกายเรายังไม่คุ้นชิน เอ่อ แม่แม่ญาติญาติก็แบบกินอีกกินอีก แล้วก็พยายามยัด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 แบบยัดใส่เราอะ เออ เราก็รู้สึกโอเคแหละ มันก็ดีกับการต้อนรับ แต่มันก็ไม่ไหวไง ถึงจุดหนึ่งฉันก็แบบว่า โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว จนแบบแก๊สเต็มท้องอะ ขำๆนิดนึงนะ จนต้องแบบ บอกสามีเธอ ฉันไม่ไหวแล้วฉันขอขึ้นไปในห้องเดี๋ยวนี้ แล้วก็ไปไล่แก๊สออก <laughs> มันถึงขั้นนั้นจริงๆอ่ะ ก็ดูอาหารสิ มีแต่แบบผลิตแก๊สทั้งนั้นเลยอ่ะนะคะ เราก็หงุดหงิดสิ คุณเต่าเกรงอยู่นะว่าอาหารจะเสร็จไม่ทันไอ้ซุปเนี่ยแหละ เพราะว่าซุปเนี่ยใส่เนื้อเข้าไปเยอะแล้ว เนื้อมันต้องนุ่มอ่ะ สุกอร่อยดีไง แล้วมันต้องใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมงอ่ะ อันนี้เหลือเวลาแค่แบบ น่าจะเหลือแค่สี่สิบนาทีหรือเปล่า หรือห้าสิบนาที ไม่น่าจะทัน เว้นแต่ว่า เออ พอสมมติรอได้อะไรเงี้ย เอาละค่ะ ทอดรอบสองนี่ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่นี่เผื่อทิ้งนานนิดนึง อันนี้เนื้อแป้งบางลงแล้ว เพราะว่าคุณต่อเติมน้ำลงไปในแป้งเนาะ เริ่มจีไหม้แล้วนะเนี่ย ตะกี้ไปสั่งงานลูก ไปดูงานไปดูงานไม่ใช่สั่งงาน สั่งไปแล้ว สั่งให้ทำความสะอาดข้างนอกนะคะ คือเด็กๆก็จะเป็นคนช่วยเตรียม เอ่อ จัดห้องก่อนที่จะลาศีลอดเนาะ เราก็ทำอาหารไป อันนี้ฉันทอดนานเกินไปอ่ะ แย่จัง เอาล่ะ นี่ก็เป็นการทอดคุฟตารอบที่สามนะคะ <laughs> ก็อาจจะเยอะไป คือคุณต่อบางทีก็กะไม่ถูกเหมือนกันนะ คือลูกก็จะกินเนาะ ซึ่งลูกอาจจะไม่กินมักกะโรนีไง อาจจะกินแต่ไอ้คุฟตาอย่างเดียว เราก็เลยทอดเผื่อ แล้วก็อาจจะเผื่อไปถึงเมนูซาคูด้วยนะคะ จริงๆมันเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะหนักมากสำหรับการทานเป็นเมนูซาคูนะ เยอะเกินอ่ะ ฉันว่าฉันเยอะเกินอ่ะ นี่ตัวเองก็จะไม่กินด้วยนะ อาจจะกินแค่แบบ อันสองอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะกินน้ำพริกอ่ะ ช่วงนี้เราอยากจะกินแต่ของเผ็ดๆ กินน้ำพริกนู่นนี่นั่นเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็จะเอา ไอ้ส่วนนี้ออกหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะทอดไส้กรอกข้าวต่อนะคะ ใดๆเนี่ยเราเมาท์มอยพ่อละมุดในเรื่อง เอ้ย นอกเหนือจากพ่อละมุด คนอียิปต์ในเรื่องการกินอาหารแบบนี้เนาะ อาหารแบบมันๆทอดๆอะ แต่ณปัจจุบันเท่าที่คุณเต่ารู้สึกนะคะ ไอ้กระเด็น รู้สึกว่า เอ่อ หลายคนเนี่ย ปรับเปลี่ยน วิธีการกินมากขึ้นนะคะ หมายถึงว่าคนอียิปต์อะค่ะ เอ่อ เขาเริ่มเปลี่ยนมากินข้าวบาสมาติ ที่คุณเต่าเคยเล่าไปในคลิปก่อนนู้นน่ะเนาะ เฮ้ย ทำไมมัน มันแตกแบบนี้ เพราะเวลาแม่ย่าทำไอ้ไส้กรอกมัน มันไม่แตกเนี้ย เวลาทอดมันไม่กระเด็นใส่เราแบบนี้ เอาล่ะ ก็คือปัจจุบันนะคะ เขาปรับเปลี่ยนการกินมากขึ้นเนาะ กินสุขภาพมากขึ้น ลดความมันในการทอดแบบคนอียิปต์ยุคใหม่นะ แต่อาจจะเฉพาะบ้านพ่อละมุดหรือเปล่า อาจจะเฉพาะแบบเครือญาติพ่อละมุดหรือแบบ เอ่อ ที่เมืองที่พ่อบูเอ้ย เพื่อเมืองที่พ่อละมุดอยู่อะไรเงี้ย คนสมัยก่อนเขาจะแบบกินแบบของทอดกันอย่างนี้ มันก็เลยแบบทำตามกันมา แต่คนยุคใหม่ก็เริ่มเรียนรู้เนาะที่จะรักษาสุขภาพเขาก็เริ่มกินแบบ เอ่อ ดีขึ้นอะนะคะ สังเกตว่าคนอียิปต์ยุคใหม่ก็ไม่ได้แบบหุ่นยังไงอะใหญ่หรืออะไรเงี้ยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ไส้กรอกของเราก็ได้แล้วแหละ แต่เดี๋ยวเราเราต้องทอดอีกนิดหนึ่งนะคะ เพราะเรามุดชอบมาก นะคะ ว่าเราก็อยากกินไส้กรอกแบบบ้านตัวเองเนาะ ไส้กรอกอะไรอะไส้กรอกข้าวเหมือนกันที่เขาจะกินกับ เอ่อขิงกินกับพริกอะ พริกขี้หนูปะ เอออร่อยมากเลยอะฉันอยากจะกิน แต่ฉันก็เป็นคนขี้เกียจทำอะไรแบบนี้ไม่ไม่ชอบทำอาหารที่มันต้องแบบใช้ความปราณีตต้องแบบยัดไส้ต้องแบบ ห่อต้องอะไรเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบคือ ชอบทำอาหารแบบปกติอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าชอบกินชอบกินทุกสิ่งแหละแต่บางอย่างเราก็ไม่ได้ชอบทำ อะไรที่มันใช้เวลานานเกินเราก็จะไม่อยากทำนะคะ เอาทอดต่ออีกชุดหนึ่งนะคะ ได้โปรดอย่ากระเด็นใส่ฉันฉันกลัว คนเป็นสะใภ้อียิปต์เนี่ย จะต้องแบบ ยังไงอะ เอ่อ น้อมรับพร้อมรับกับความเสี่ยง ในการทำอาหารเพราะส่วนมากจะเป็นเมนูทอดๆเนาะ เว้นแต่ว่าเอ่อ ว่าที่สามีของคุณนั้นเป็นคนที่ไม่ได้กินอาหารทอดๆแบบนี้ชีวิตก็จะง่ายขึ้นค่ะ บางคนเขาก็แบบไม่ได้กินอาหารอียิปต์จ๋าไงก็มีความแบบกินอาหารแบบนานาชาติบ้างอะไรเงี้ย ก็ง่ายขึ้นนะคะ แต่สามีเราเนี่ยนะ ก็จะกินแบบนี้แหละ แต่อย่างที่บอกพักหลังเขาดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วเนาะ คุณต่อก็ชอบที่จะเมาส์สามีชอบเมาส์เรื่องตัวเองเรื่องคนในครอบครัวตัวเองเนาะเราไม่เมาเรื่องคนอื่นไง เราเมาเฉพาะเรื่องของครอบครัวเราเพราะว่าเรารู้จักคนในครอบครัวของเราดีที่สุดอะไรเงี้ยเราก็เมาส์แบบน่ารักน่ารักแหละเนาะ เขารู้เขาก็ไม่โกรธหรอก คืออาจจะดูเหมือนเป็นคนที่เออชอบพูดแต่เรื่องของตัวเองแต่ในความคิดเราก็คือพูดเรื่องของตัวเองกับคนในครอบครัวของตัวเองอะดีแล้ว <laughs> ไปพูดเรื่องของคนอื่นอาจเกิดปัญหาได้นะคะ ข้อต่อไปเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะสรุปก็น่าจะทันอยู่เหลือแต่ซุปเนี่ยแหละก็จะลุ้นว่าแบบเอ๊ะเนื้อมันจะสุกดีไหมนะคะ เอาละจ้าทอดเสร็จแล้วนะจ๊ะ เหลือแต่น้ำซุปนะคะ คุณต่อก็จะต้มน้ำซุปไปเรื่อยๆแหละจนกระทั่งถึงเวลาอาซานแล้วกันแล้วก็ค่อยปรุงอะไรอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยทอดเนื้อนะคะ เพราะเราก็จะต้องให้เอาเนื้อในน้ำซุปนั้นมันทอดนะคะ everything ทอดค่ะ เอาละเอาละ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเตรียมอาหารให้กับตัวเองเพิ่งหุงข้าวไปเรากินข้าวหอมมะลิเนาะ แล้วก็นี่ให้พ่อละมุดซื้อผักมาว่าจะกินกับน้ำพริกนะคะเมื่อวานทำน้ำพริก เอ่อปลาร้าอีกแล้วแต่จริงๆเนี่ยวันนี้รู้สึกอยากจะกินแบบส้มตำปลาร้าแบบปลาร้าไหอะค่ะไม่ใช่ปลาร้าขวดทรงเครื่องที่ที่เขาขายกันนะเนาะเพราะว่ารสชาติมันจะต่างกันอะกลิ่นปลาร้าไหแบบแซ่บๆอะตวงๆอะมันจะต่างกัน I miss it ฉันจะหาซื้อปลาร้าไหได้ที่ไหนเนี่ย ปลาร้าไหฮาร้านฮาร้านนะคะมีใครทำบ้างไหมคะ แบบไม่ไม่ได้ใช้รสดีอะไรเงี้ยใช้ผงชูรสแทนอย่างเงี้ยก็โอเคนะ เอาละเอ่อพ่อมดซื้อผักมาให้ตะกี้บอกอันนี้จะเป็นผักเอ่อ rocket นะคะกำละประมาณหนึ่งเดรฮัมเท่านั้นเนาะ กินกับน้ำพริกก็แซ่บดีแล้วก็ให้พ่อละมุดซื้อถั่วฝักยาวมาด้วยนะคะ ถั่วฝักยาวที่ได้มาจากร้านจีนหมด ถั่วฝักยาวจากร้านจากร้านจีนอะจากซูเปอร์มาร์เก็ตจีนอะนะคะก็คือจะเป็นแบบเหมือนบ้านเราเลยเป็นแบบอวบๆอะ แต่วันนี้ก็ได้แบบของอินเดียมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฉันชอบมากจริงๆอยากกินถั่วพูเหมือนกัน แล้วก็เอาละเอาเอาที่หาได้ง่ายๆนะคะ กินแซ่บๆไป แต่จริงๆแล้วรู้สึกอยากกินปลาร้าต่วงมากเลยอะส้มตำปลาร้าต่วง เออเล่าต่ออวยอวยอวยผอนะคะเพราะละมุดเขาจะเป็นคนน่ารักแบบนี้นะบ้านเราอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมีแบบของขวัญอะไรใหญ่ๆให้กันแต่ว่า เออเขามีความใส่ใจ ว่าเราอะไม่มีความใส่ใจไงเขาจะมีความใส่ใจในเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆเขาจะจำได้ว่าเราชอบอะไรอะไรเงี้ยอย่างสมัยก่อนตอนที่เราแบบลำบากลำบากกันอะไรเงี้ย เอ่อเวลาเรางอนกันใช่ไหมคะพอเรามันเขารู้ว่าเราชอบกาแฟเย็นเราอยากกินกาแฟร้านอะไรเงี้ย เวลา เขาง้อเราเขาก็จะซื้อกาแฟยี่ห้อดีๆมาให้นะคะเป็นขวดมาให้เป็นการง้อนั่นคือวิธีการง้อของเขา เอ่อถ้าเป็นคนมีเงินหน่อยเขาอาจจะซื้ออะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นใช่ไหมแต่ว่าสำหรับพ่อละมุดอะแค่กาแฟ เย็นขวดเดียวสำหรับเราก็แบบซาบซึ้งมากอะไรเงี้ยบางทีก็นึกถึงความรู้สึกนั้นเนาะเราก็จะแบบซาบซึ้งกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ให้กันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่คือแบบเออเขาจำได้ด้วยอะว่าเราชอบสิ่งเนี้ยบางทีเขาเห็นถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาจะซื้อมาให้หรือเห็นแบบเอ่อมีเอ่อกะเพราขายเขาก็จะซื้อมาให้อะไรเงี้ยนะคะคือเขาก็นึกถึงเราอะซึ่งคุณเต่าอะอาจจะไม่มีรายละเอียดตรงนั้นไงไม่ได้เป็นคนที่แบบใส่ใจอะไรแบบนั้น ซึ่งบางทีก็รู้สึกผิดเหมือนกันแหละ ที่แบบเอ้ยเขาก็น่ารักกับเรานะแต่ฉันบางทีฉันก็จำรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เอาเนื้อออกจากซุปแล้ว แต่ว่าได้เฉพาะเนื้อส่วนที่ที่เราแบบมีแช่ในตู้แข็งอะตู้แช่แข็ง เนื้อที่พ่อละมุดซื้อมายังแข็งอยู่นะคะ แล้วคนทำหน้าที่ทอดตอนนี้ก็คือพ่อละมุดค่ะ เพราะว่าเวลาทอดเนื้อที่มันติดมันอย่างเงี้ยเราก็ทอดด้วยกีอ่ะมันจะกระเด็นแบบแรงมากนะคะ คุณเต่าก็เลยบอกว่ามาแกมาทำมา พ่อละมุดก็ทำหน้าที่นะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เหลือแต่ปรุงรสน้ำซุปด้วยเกลือ
และเราก็ทำอาหารเสร็จทันเวลาพอดีค่ะ แต่ก็เร่งรีบมากเลยนะคะ ไม่ได้ถ่ายต่อหลังจากที่พ่อละมุดทอดเนื้อเสร็จแล้ว ก็มาถ่ายตอนที่จัดทุกอย่างไว้ที่โต๊ะทานอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ จากเดิมที่เราคิดว่าอาจจะทำมากเกินไปสรุปหมดทุกอย่างเลยจ้า เหลือแต่ไส้กรอกข้าวอยู่ สอง ชิ้นเท่านั้นค่ะ และสรุปแล้วพ่อละมุดก็ไม่มีอาการอาเจียนหรือว่ากรดไหลย้อนใดๆนะคะ ก็อัลฮัมดุลิลละค่ะ ส่วนคุณเต่าก็กินแบบสาวอีสานบ้านนาเนี่ยแหละค่ะ น้ำพริกแล้วก็ปลาที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ แซ่บมากค่ะ
จิตรกรน้อยวาดรูปนะคะ
Baby, he,
Your friend, right? That one?
go,
Yes.
Papa,
Yeah. มารยามาอยู่ในห้องแม่ บอกว่าให้นางหยุด
Mommy,
หยุดดู เอ่อ หยุดเล่นเกม ดูทีวี
no,
เออ it's not good, right? That's why you have to draw now.
yeah,
Yeah. มารยามเป็นจิตรกรน้อยเหมือนกัน
Mama, I want him, please.
No.
He.
No.